พี่ทำอะไรไม่เป็นเลย คุณดัชช่วยทำอะไรง่ายๆ ที่แบบคนทำกับข้าวไม่เป็นเลยเนี่ยทำออกมาแล้วแบบอร่อยแล้วก็ดูดีนะครับ สวัสดีครับเข้าครัวกับผมนะฮะดัสจริตนะครับ สิ่งที่ง่ายที่สุดนะฮะที่ทุกคนเนี่ยทานแล้วอร่อยนะครับ แล้วก็กินกันได้ทุกคนนะฮะนั่นก็คือซุปนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองทำซุปฟักทองนะครับ หรือ pumpkin soup กันดีกว่านะครับ ฟักทองเนี่ยดีมากที่เราจะกินนะฮะเพราะว่าบำรุงผิวนะครับบำรุงสายตานะครับ แล้วก็มีเบต้าแคโรทีนอุ้ยมีดีหลายอย่างครับ การเอาฟักทองมาทำเป็นซุปนี่ดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำซุปฟักทองแบบง่ายที่สุดเลยแล้วออกมาอร่อยมากเลยนะครับ ให้ดูครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันดีกว่านะฮะบางทีเนี่ยเวลาจะทำฟักทองเนี่ยโอ้โหนึกถึงการปอกฟักทองก็ไม่อยากแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราทำซุปฟักทองนะฮะ คุณผู้ชมไม่ต้องปอกฟักทองตั้งแต่แรกนะครับ ให้ผ่าฟักทองก่อนเลยนะครับอ้าวดูนะฮะ นี่ฮะ ผ่าฟักทองก่อนเลยครับ นะครับ คือถ้าได้ฟักทองเนื้อแข็งวันนี้มาก็จะผ่ายากนิดนึง นะครับ นี่นะครับโอเค นะครับ ถ้าเกิดว่าจะทำทีละครึ่งลูกนะครับ ก็ผ่าครึ่ง แต่ว่าถ้าจะทำฟักทองทั้งลูก สมมุติฟักทองเป็นอย่างนี้ทั้งลูกใช่ไหมครับ แล้วถ้าจะทำทั้งลูกเนี่ยนะฮะสามารถผ่าเจาะเฉพาะตรงหัวได้แล้วก็เปิดออกมานะครับ ทีนี้บ้านผม วันนี้จะทำแค่พอชั่นเล็กๆนะฮะเดี๋ยวจะทำฟักทองแค่ครึ่งลูกนะครับ หลังจากผ่าเสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องเอาเม็ดฟักทองออกก่อนนะครับ นะฮะใช้ช้อนใหญ่ช้อนเล็กได้เลยนะครับ ขูด ออกเลยฮะนี่ฮะ ส่วนที่เป็นเม็ดนะครับ ขูดออกเลยครับ ได้ฟักทองมาแล้วนะครับ ก่อนจะเอาไปทำซุปนะฮะให้เราทำฟักทองให้สุกก่อนนะครับ ถ้าเกิดผู้ชมมีหม้อนึ่งนะครับ ให้เอาฟักทองไปนึ่งได้ แต่ถ้าเกิดไม่มีหม้อนึ่งนะครับ เราสามารถเอาฟักทองเนี่ยเข้าเตาอบ คืออบเขาให้สุกได้นะครับ เดี๋ยวพอเราอบแล้วเนี่ยเปลือกฟักทองและทั้งเนื้อเนี่ยมันจะนิ่มลงเราค่อยขูดแล้วเอามาทำซุปนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปปอกฟักทองให้เสียเวลาครับ นึ่งให้อย่างนี้แหละฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอามาขูดเนื้อนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาฟักทองไปนึ่งแป๊บหนึ่งครับ เอาละครับ ตอนนี้นะฮะ ฟักทองผมก็นึ่ง 10 นาทีแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับ ถึงเวลาที่เราจะมาทำซุปฟักทองกันแล้วนะครับ step ที่1นะฮะ ปกติแล้วเนี่ยซุปฟักทองนะฮะพวกซุปพวกอะไรแบบนี้เขาจะใช้พวกน้ำสต๊อกนะฮะเป็น base ในการทำนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีน้ำสต๊อกก็ใช้น้ำสต๊อกนะครับ แต่ถ้าไม่มีน้ำสต๊อกนะฮะเราสามารถทำน้ำสต๊อกได้อย่างง่ายๆนะฮะทำงี้ฮะ เทน้ำลงไปหน่อยนึงครับ ไม่ต้องเยอะนะฮะนิดเดียวนะครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมมีผงไก่ของผมนะฮะ ที่ทำมาจากเนื้อไก่แท้ๆนะครับ คุณผู้ชมก็ ตักผงไก่นะฮะใส่ลงไปทีนี้เราต้องการรสเข้มนิดนึงนะฮะใช้สัก2ช้อนนะครับ ใส่ลงไปครับ คราวนี้เราต้องการเวลาสักประมาณ5นาทีให้ผงไก่เนี่ยทำงานนะต้องรอให้ความหวานของผงไก่ออกมานะฮะเดี๋ยวเราจะต้องรอให้เขาเดือดประมาณ5นาทีนะครับระหว่างนี้ครับ ระหว่างนี้ฮะคุณผู้ชม ตัวฟักทองที่ต้มแล้วนะครับเขาจะคายน้ำออกมานะฮะคุณผู้ชมเอาน้ำนี่เทลงไปครับ นะฮะ นะครับ แล้วก็ ตักเนื้อเลยเห็นไหมเนี่ยฟักทองไม่ต้องปอกเปลือกเลยครับคุณผู้ชมพอมันต้มเสร็จเนี่ยเขาสุกนะฮะพอเขาสุกเนี่ย ง่ายครับ เห็นไหมเนี่ยเราก็ตักเนื้อเลยอย่างนี้เลยฮะ นี่ฮะ เนี่ยเอาช้อนตักเลยนะครับเราไม่ต้องกลัวว่าเปลือกฟักทองมันหนาแล้วมันจะแกะยากมันจะหั่นยากไม่ต้องไปหั่นไม่เสียเวลาครับนึ่งเลยฮะแล้วก็ค่อยมาตักแบบนี้โหสบายเลยครับเนี่ย ครับคุณผู้ชมก็ตักไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวเรารอให้ ฟักทองกับผงไก่เนี่ยเดือดไปด้วยกันสักครู่ครับ เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะเราปล่อยให้เขาเดือดคู่กันมาสักพักแล้วนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าสีของฟักทองเนี่ยออกมาละลายกับน้ำที่เราผสมผงไก่ไว้นะครับก็สวยมากเลยฮะตอนนี้สีทองเลยนะครับ คราวนี้นะครับ เราต้องการซุปฟักทองที่เนื้อเนียนละเอียดนะฮะผมแนะนำให้คุณผู้ชมใช้ blender นะครับ ปั่นเขาสักนิดนึงนะฮะนี่ฮะ นะฮะปั่นนิดนึง ครับคราวนี้นะครับเพื่อเพิ่มความมันให้กับซุปฟักทองนะฮะพอเราปั่นเสร็จแล้วนะเขาจะข้นไปนะครับให้คุณผู้ชมเติมนมครับ นะฮะ ใส่นมสัก1ถ้วยนะครับ เวลาเติมเนี่ยคุณผู้ชมดูว่า ซุปของเรานะฮะก็จะไม่เหลวแล้วก็ไม่ข้นเกินไปนะครับนี่เติมไปฮะ เวลาคุณผู้ชมทำซุปนะครับซุปเนี่ย มันแล้วแต่คนชอบอย่างผมเนี่ยจะไม่ชอบซุปที่ข้นเกินไปนะครับจะชอบซุปที่ออกเหลวๆหน่อยนะครับสมมุติว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะได้ซุปที่มันข้นหน่อยนะครับคุณผู้ชมก็เติมนมน้อยกว่าที่ผมเติมนะฮะอย่างเงี้ยผมจะเติมนมไปจนกระทั่งมันเกือบๆจะเหลวเลยนะครับผมจะชอบกินแบบซดง่ายๆคล่องๆคอนะครับถ้าใครชอบข้นๆซุปข้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็สามารถใส่นมน้อยลงได้นะครับ การปรุงรสของซุปฟักทองนะฮะใช้เกลือครับ ใส่นิดเดียวนะฮะ แล้วก็พริกไทยครับ นะฮะเดี๋ยวลองชิมดูหน่อย มีความหอมน้ำซุปไก่นะครับหอมฟักทองแล้วก็นมเนี่ยทำให้ทุกอย่างมันดูละมุนละไมนะครับเดี๋ยวเราปล่อยเขาไว้ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับแล้วเราก็จะตักเสิร์ฟได้แล้วครับ เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะเรามาตักซุปฟักทองเสิร์ฟกันนะครับนี่เสิร์ฟในผ้าอบเลยฮะนะครับซุปที่ทำเสร็จแล้วนะฮะก็จะเป็นซุปที่มีเนื้อฟักทองนะครับ ผสมอยู่ในนมนะฮะแล้วก็มีคุณประโยชน์มากๆเลยครับนี่ฮะ นะครับ โอเคนี่ฮะ นะครับเราอาจจะเพิ่มรสชาติของซุปฟักทองนะฮะ ด้วยการโรย เดี๋ยวนะหาไม่เจอ เราอาจจะเพิ่มรสชาติของซุปฟักทองนะฮะด้วยการโรยออริกาโน่หน่อยครับนิดเดียวนะฮะ แค่นี้เองนะครับ ปิดฝา พร้อมเสิร์ฟนะครับอันนี้ง่ายจริงๆเลยนะฮะใครที่ทำอาหารไม่เป็นเนี่ยสามารถจะทำซุปง่ายๆเนี่ยได้นะครับคุณผู้ชมสามารถจะเปลี่ยนเป็นเผือกก็ได้มันม่วงก็ได้นะครับหรือแม้แต่ข้าวโพดก็ยังได้นะครับเดี๋ยวลองเอาไปทำกันดูนะฮะเมนูง่ายๆแบบนี้นะครับได้ประโยชน์แล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายจริงๆครับนะฮะลองกลับไปทำกันดูนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่เมนูถัดไปครับสวัสดีครับ